ครับ สวัสดีครับ พบกับอิแตะ พาซิ่งครับ วันนี้ผมก็ได้มาติดตามทีมงานยักษ์ใหญ่เพิ่นครับ ใส่ PC 120 ครับ เก่านอก กับรถบรรทุกใหญ่ หกล้อใหญ่ครับ แล่นเป็นงานทอยครับ ครับ งานทอยเลาะใกล้ๆ บ้านครับ งานทอยเพิ่นบ่ไกลแฮงครับ ตอนนี้ผมก็เห็นอยู่หนึ่งคัน สำหรับซีรีส์ 500 เขียวนาโนใหญ่ เต็มแล้ว มาแล้วครับ ทีมงานยักษ์ใหญ่เพิ่นครับ งานทอยบ่ไกลครับ ปากบ่อครับ แต่บ่เชิงว่าตักเวียงครับ ใส่รถดำขนาดใหญ่ครับ เทงานทอยใกล้ๆ ครับ เปิดออกมาจากเกียร์หนึ่ง สับอีกครับ เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่งคือเก่าเลยครับ แล่นขึ้นมาจากบ่อนเอาดินครับ โอ้ คันบักเอฟเลยครับ โอ้ เสียงออดเพิ่นว่าแต่สิขึ้นเข้าโรงเรียนแล้วเด้อครับ เตรียม เอา ยิงดำ ปืด ครับ รถคันใหญ่ครับ ต้องหาเทวันที่สถานที่กว้างอย่างเดียวครับ โอ้ ผมนึกว่าแต่คันเร่งมันหนักนะ บ่กล้าเหยียบนะครับ สุดยอด ฝาท้ายมันค้ำครับ กระบะมันใหญ่โพดครับ ครับ ฮึบ ฟังเสียงตบตูดหน่อย ฮึบ เฮ้ เนี่ย โอ้ย ว่าแต่สิดังหึมคือเขา มันดังแอ่นะ โอ้ นี่แหละครับ ทีมงานยักษ์ใหญ่เพิ่นได้มากินอยู่ใกล้ๆ บ้านครับ นี่ครับ ใกล้หมู่บ้านครับ งานทอย เอาไว้ถ้าปลูกบ้านสร้างเรือนครับ ติดวัดบ้านแคดอนครับ มาแล้ว ไปรับดินต่อบาดนี้ เป็นงานทอยไกลๆ ครับ ครับ ไปแล้ว แมคโครมันค่อยถาแล้วครับ ยกปุงกี้ถาแล้ว ครับ มาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่คันหนึ่ง คันม่วงครับบ่า ครับ ยักษ์ใหญ่ มาแล้ว คันนี้อาจจะวิ่งเข้าบ้านครับ บ่ได้เทงานทอยคือเขา นั่นครับ ชมยักษ์ใหญ่ อยู่กับพี่ซี่ 120 ครับ ว้าย พี่ก็ถอยอย่างไรนะ เก่านอกครับ ของเสี่ยปริวัติครับ แล้วเสี่ยท็อป งานเดชต้องพักไปก่อนครับ ขับรถดำก่อนครับ ใจมันรักครับว่า ก่อนสิได้หว่านข้าวหว่านน้ำก็ได้ทำการทำงานหาเงินหาทองพอได้เป็นทุนครับ นี่นะครับ การทำงานของใหญ่ๆ เลยครับ เอาเงินมายัง เอาเงินมายัง เอาเงินมาแล้วบ่ อ๋อ เดี๋ยวไปเอา ครับ อยู่กับพีซี 120 ครับ โคโมสุ บัดนี้เพิ่นก็ยืนตักสไตล์นี้เนาะ บัดนี้ เอา ถนัดไผถนัดมันครับ บ่ว่ากัน ครับ อีกทีมงานหนึ่งมันก็แล่นเข้าบ้านแคดอนคือกันครับ มาเจอเจ้าถิ่นของบ้านแคดอนเองครับ แล่นเทงานปากบ่อใกล้ๆ ครับ โซนบ้านแคดอนครับ เพิ่นทำนาแล้วบ่ได้ผลผลิตครับ มันสูง เพิ่นเลยต้องการเอาดินออกครับ ใส่เยอะๆ ไปเลยนะ ยักษ์ใหญ่ครองถิ่น บ่ได้ออกไปกินไกลแล้วครับ อยู่เลาะๆ บ้านนี่แหละครับ ไปไกลบ่ได้ครับ รถใหญ่เกิน ทางแคบๆ นี่สิยากครับ ต้องเข้าใกล้ๆ ครับ งานเทปากบ่อใกล้ๆ ครับ งานเทปากบ่อใกล้ๆ ไปแล้วครับ ที่สับได้หมดซุเกียร์ก็สิได้อยู่ครับ แต่ได้แค่หนึ่งนี่แหละครับ แล่นหนึ่งไปถอยดากเทจอกลงแล้วครับ ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะ พาซิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เอ้ย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ กดซับสไครบ์อิหยังก็ว่ากันไป ครับ อีกทีมงานหนึ่งเพิ่นก็แล่นจวดผ่านหน้ายักษ์ใหญ่อีกครับ ไปแล้วครับ ทีมงานนั้นก็อาจจะเป็น ส.ภูธรครับ ทีมงานนี้ก็เสี่ยปริวัติครับ นี่ครับ มาครบทีมแล้วครับ ยักษ์ใหญ่ เบิ่งคันนั้นก่อนครับ เอาดินขึ้นครับ เอ้ย ขึ้นเนิบๆ ครับ ไม่ต้องใจร้อน ของพี่งานปากบ่อค่ะ โอ้โห เทใกล้ๆ เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามชม สวัสดีครับ